มาในงานฟังโอกาสธุรกิจวันนี้นะคะและอยากให้พวกเราทุกคนนะคะขอบคุณมิสเตอร์เจียงอีกครั้งนะคะเซียเซีย ค่ะ โอเคค่ะก็หลายๆคนมีใครเป็นคนใหม่นะคะไม่เคยรู้จักนูสกินเลยยกมือหน่อยค่ะ อ่าคุณคือคนที่โชคดีรู้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์หลายๆคนอาจจะไปทำอะไรหลายๆอย่างถูกไหมคะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ที่สำคัญมากแล้วเพื่อนเราอะค่ะเขาใช้ความพยายามนะคะที่จะชวนเราให้มาเห็นโอกาส ที่จะเปลี่ยนโลกนะคะสิ่งที่บอกก็คือพี่จบ ทางการแพทย์นะคะเป็นเทคนิคการแพทย์นะคะแล้วก็ เรียนทางด้านยีนพันธุกรรมมนุษย์นะคะยีนที่อยู่บน ดี เอ็น เอ ใครพอจะนึกภาพได้นะคะถ้าใครเคยเห็นว่า พิสูจน์พ่อแม่ลูกนึกออกไหมคะ อ่านั่นแหละค่ะก็ให้เรานึกถึงว่าเฮ้ยที่เราหน้าเหมือนพ่อจมูกเหมือนแม่ อ่าผมเหมือนพ่อตัวเตี้ยตัวสูงตัวดำตัวขาวผมหยิกอะไรเงี้ยนะคะตาโตอันนี้คือการแสดงออกที่ยีนที่เรารับจากพ่อเราเส้นหนึ่งแม่เราเส้นหนึ่งนะคะเป็นตัวที่บ่งบอกตัวเราเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องยีนเด่นยีนด้อยก็คือส่วนใหญ่สิ่งมีชีวิตจะเลือกความอยู่รอดนะคะก็คือเราเลือกยีนเด่นนะคะ สิ่งที่บอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจนูสกินจริงไหมคะ เมื่อต้องย้อนไปพี่มาทำธุรกิจนูสกินเมื่อสิบหกปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่ก็เรียน genetic แล้วนี่แหละแต่ตอนนั้นนูสกินก็ยังไม่มีนวัตกรรมเรื่องยีนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ all of the good none of the bad ดีที่สุดนะคะแต่สิ่งที่ นูสกิน ทำให้คนอื่นเนี่ยตกตะลึงนะคะเขาเรียกว่าช็อกโลกระดับโลกก็คือนูสกินนะคะ เข้าไปซื้อสถาบันไลเจน ซึ่งเป็นสถาบันที่ศึกษายีนมนุษย์มามากกว่าสามสิบปี งั้นคนที่เรียน genetic คนที่เรียนพันธุวิศวกรรมอย่างพวกพี่ซึ่งมีไม่มีเยอะนะคะ เรารู้จักไลเจนนะคะเรารู้เพราะว่าเขาคือศึกษาอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาศึกษาตีพิมพ์ศึกษาได้เจอยีนตัวไหนตีพิมพ์เจอยีนตัวไหนตีพิมพ์ยีนที่อยู่บนสาย ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในนิวเคลียสของเราอยู่บนเซลล์ทุกเซลล์เราตั้งแต่เส้นผมนะคะจรดปลายเท้าทุกทุกทุกเจียจิกเข้าไปทุกเซลล์เราเนี่ยค่ะคือในนิวเคลียสจะมียีนยกเว้นเม็ดเลือดแดงนะคะเม็ดเลือดแดงที่คุณบริจาคไปไม่มี ดี เอ็น เอ ของคุณนะคะแต่จะมีที่เม็ดเลือดขาวเราถึงมีมะเร็งเม็ดเลือดขาวไงคะ นะคะลิวคีเมียนะคะเพลินพี่ก็ตรวจเรื่องยีนมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะสิ่งที่บอกก็คือ ยีนเนี่ยอยู่ในทุกเซลล์ของเรา แล้วเรารู้ไหมมันเกี่ยวอะไรกับเราไหมหลายๆคนบอก ฉันเป็นครู ฉันเป็นวิศวะฉันเป็นการเงินบัญชีพี่เคยคุยด้วยมันไม่เห็นเกี่ยวกับหนูเลยมันไม่เห็นเกี่ยวกับพี่เลยอ้าวแล้วก็ที่เนื้อหนังมังสานี่มันพี่ใช้ โลหะหรือ หรือเงิน มันไม่ใช่เนื้อเหรอคะ ดังนั้นทุกอาชีพหลีกเลี่ยงยีน ดี เอ็น เอ ของตัวคุณได้ไหม คนที่เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งเลือกอาชีพไหมคะ หรือเฉพาะคนที่เรียนเจเนติก จริงหรือเปล่า นี่คือเรื่องจริงเราต้องรู้จักแล้วเราถึงจะไปสื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ ว่า จริงๆแล้วเรานี่แหละเกี่ยวข้องกับยีนกับ ดี เอ็น เอ ยีนและ ดี เอ็น เอ มันคือสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเรา ฝังอยู่ในลูกหลานเราในอนาคต เรานี่แหละต้องรู้ต้องแบ่งเวลามาศึกษา นะคะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราเลยสิ่งที่ใกล้ชิดอยู่กินนอนกับเราจนกระทั่งเราจากไป แต่จริงๆแล้วนะคะความมหัศจรรย์ของยีนเนี่ยเวลาเขาสังเคราะห์สกัดนะคะสมมติเราเจาะเลือดถ้าเอาเนื้อเยื่อหรือเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวนะคะมาสกัดเนี่ย ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะสีใสๆเคยเห็นพวกเยื่อเยื่อมูกๆไหม อันนี้พี่ปูพื้นก่อนเข้า Y-Span หน่อยเนาะเยื่อเยื่อมูกๆเห็นไหมคะอันนั้นแหละนะคะแล้วมันมีเขาเรียกว่าความลับมหัศจรรย์คือเวลาเขาหดตัวนะเขาจะหดได้เล็กมากมากๆแล้วก็เก็บอยู่ในนิวเคลียสที่เล็กมากอยู่ในเซลล์ แต่เวลาเขาจะขยายตัวนะคะเขาก็ขยายยืดยาวพันรอบโลกเราได้ หลายหมื่นกิโล และในหลายหมื่นกิโลเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวที่ ฟังก์ชันแปลว่าทำงานเราจะเรียก ตำแหน่งนั้นว่ายีน แล้วก็ถัดไปอาจจะไม่ฟังก์ชัน คือไม่ทำงานคือไม่สั่งการได้เราเรียกว่า non ยีน ดังนั้นยีน non ยีนยีน non ยีนมันจะมีเยอะมากที่ยาวผ่านรอบโลกจริงๆนะคะ และยีนที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเนี่ยจริงๆค้นพบมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะไม่ใช่ความลับอะไรอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เรื่องยากเย็นอะไรต่อไปแล้วยีนเนี่ยมันค้นพบถูกตีพิมพ์เผยแพร่เยอะแยะมากมายนะคะที่สิ่งที่สำคัญคือใน สองหมื่นห้าพัน ยีนเนี่ย มันสำคัญกับเรามากแค่ไหน เพราะว่ายีนเนี่ยจริงๆเป็นอมตะ ยีนให้แยกที่พี่บอกสกัดออกมาจากเซลล์นะคะถ้าสมมติว่าเราสิ่งมีชีวิตเนี่ยใครตายลงไปปุ๊บเราสกัด ดี เอ็น เอ ออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ เขาสามารถเก็บไว้เป็นอมตะ forever นะคะ แต่ที่เขาเน่าเปื่อยไปเพราะว่าเซลล์เวลาตายเนี่ยเซลล์มันจะหลั่งเอนไซม์มาย่อยทั้งหมด งั้นถ้าสกัดออกมานะคะถ้าใครไปดู Jurassic World Jurassic Park นะอันนั้นคือทำได้นะคะ ทีนี้กลับมา แล้วสิ่งที่นูสกินนะคะอย่างที่คุณเจียงพูดว่าบริษัทนูสกินนะมีวิสัยทัศน์มาก เราเนี่ยเป็นอย่างพี่มาทำนูสกินนะพี่ติดลบอะเป็นหนี้หลายล้านอะไม่มีอะไรจะเสีย แต่มาอยู่กับ partner บริษัทนูสกินนะที่เขามีวิสัยทัศน์เป็นคนที่มีความสำเร็จมองอนาคตอย่างไกลแล้วก็ทุ่มแรงแรงกายแรงใจเงินทุนของเขาในการที่จะซื้อสถาบันไลฟ์เจนนั้นมา เพราะเขามองว่ายีนคือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ยีนคือตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยีนกำหนดให้เราเนี่ยมีเม็ดสีผมดำถ้าเรายีนไม่สร้างผมเราเป็นไงคะ ผมขาวก็คืองอกแต่ไม่ได้แปลว่ายีนตายแค่ยีนอ่อนล้า นะคะ ตาเราเนี่ยถ้ากระพริบได้มีน้ำตายีนก็สั่งให้เราสร้างน้ำตาเคยเห็นบางคนที่หยอดน้ำตาเทียมไหมคะ ยีนคุณเริ่มเสื่อมแล้วต้องกิน จี สาม นะคะ แล้ว Y-Span ด้วยเพราะอะไรยีนมันค่อนข้างจะสั่งการสร้างน้ำตาไม่ได้แล้ว นั่นแหละค่ะหรือยีนที่สร้างน้ำลายสร้างฮอร์โมนสร้างให้หน้าคุณเต่งตึงก็คือการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน สร้างทุกอย่างให้เซลล์ยังคงสภาพนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ที่ยีนทำงานแต่เรารู้ไหมคะว่าเราไม่เคยให้อาหารยีน นี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกเลยว่าพี่ตื่นเต้นมากกับนวัตกรรม เอจล็อค เอจล็อค คือเทคโนโลยีที่สุดยอดระดับโลกเพราะว่าไม่เคยมีใครที่ให้สารอาหารส่งไปถึงที่ยีนได้เลย ทุกวันนี้ยี่ห้ออื่นหรือคู่แข่งอื่นนะคะเขาให้แต่อาหารเซลล์ ดังนั้นตลาดเทรนด์ตอนนี้คือต่อต้านความชราถูกไหมคะ อ่ะจริงๆตลาดเนี้ยเป็นแสนแสนล้าน ยู เอส แต่อยู่ในมือของบริษัทยา งั้นถ้าเกิดว่านูสกินเขามีวิสัยทัศน์ตรงนี้ขึ้นมานะคะเราขี่เขาว่าเราเป็น partner เขาอ่ะคุณรวยแน่นอนนะคะแล้วสิ่งที่พี่จะพูดต่อไปก็คือนวัตกรรม เอจล็อค วายสแปน เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เจ็ดแล้วนะคะตัวนี้ก็คือ เขารู้แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่มนุษย์กลัวมากก็คือ แก่เร็วป่วยเร็วแล้วก็ตายเร็วจริงไหมคะ งั้นอะไรที่ทำให้คนยังดูหนุ่มสาวดูแข็งแรงและมีชีวิตที่ยืนยาวคุณว่าอันนี้คือสิ่งที่วิเศษที่สุดของมนุษย์ไหมคะ นั่นแหละมันเขาก็เลยศึกษาว่ามีสารอาหารอะไรบ้างในธรรมชาตินะคะซึ่งสารอาหารที่เลือกสรรม ใน Y-Span เนี่ย บางหลายๆตัวไม่มีในประเทศไทย ดังนั้นเรา หาทานไม่ได้นะคะ และที่สำคัญศึกษามามากกว่าสี่ปีนะคะที่จะมาทำให้ยีนกลุ่มที่สำคัญของร่างกายเรารู้ไหมคะทำไมเราถึงแก่ เพราะว่าเราอะ refresh หมายถึงว่าซ่อมแซมเซลล์เราให้คงสภาพเหมือนเดิมไม่ได้ ความคงสภาพเคยเห็นไหมตอนเป็นเด็กมันทำไมเต่งตึง หน้าไม่หย่อนคล้อยแต่พอแก่มันเริ่มไหมคะหย่อนคล้อยถุงใต้ตาห้อยเคยเห็นปะนั่นแหละความคงสภาพของเซลล์คือถ้าไปอ่านพี่เคยอ่านกลางคืนดึกๆความคงสภาพของเซลล์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมเซลล์ด้วยนะคะนั่นทุกอย่างก็คือเกิดที่ยีนที่สิ่งที่สำคัญก็คือมีระบบ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ กลุ่มนี้สำคัญที่สุดในร่างกายเราไหม สำคัญมากนะคะหัวใจและหลอดเลือดเพราะว่าคนพอยีนเสื่อมเราก็จะเป็นโรคหัวใจนะคะโรคหลอดเลือดหลอดเลือดเนี่ยมีผลต่อเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดแตกอัมพฤกษ์อัมพาตถูกไหมคะหรือระบบภูมิคุ้มกัน คนที่ป่วยเป็นหวัดง่ายก็คือระบบภูมิคุ้มกัน ประสิทธิภาพน้อยลงถูกไหมคะ ตัวเนี้ยตัว ageLoc Y-Span เนี่ยก็จะมาฟื้นฟูนะคะทุกระบบไม่ว่าระบบหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดนะคะแล้วก็สมองด้วยนะคะแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกาย ระบบหายใจ นะคะ ระบบขับถ่ายระบบทางเดินอาหารระบบกระดูกและระบบกล้ามเนื้อถามว่ากลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ใช้การดูแลของยีนเป็นพันๆตัวถูกไหมคะ ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ ageLoc Y-Span ทำก็คือ ageLoc Y-Span ก็คือไป reset นะคะยีนค่ะยีนที่ทำหน้าที่ในการซ่อมแซมซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอของทุกระบบที่กล่าวไปทั้งหมด นะคะทำให้มันคงสภาพอยู่เหมือนเดิมดังนั้นถ้าเราทุกระบบเราคงสภาพอยู่เหมือนเดิมเราจะดูแข็งแรงแล้วก็ยังดูอ่อนเยาว์ถูกไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเขาก็พูดถึงว่าเราสาเหตุทั่วไปเนี่ย ที่คนเราเสื่อมชราเนี่ย เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมมลพิษนะคะอนุมูลอิสระและก็ที่สำคัญที่พี่พูดไปก็คือทุกวันนี้เราไม่ได้ให้อาหารยีนถูกไหมคะเราให้แต่อาหารเซลล์อาหารเซลล์เนี่ยจะมีพลังงานดังนั้นเราให้อาหารเซลล์จนเราอ้วนแต่อาหารยีนเรา ไม่ได้ให้นะคะยีนเราเลยเสื่อมแต่นี่คือการให้อาหารยีนที่ครอบคลุมมากที่สุดเลยนะคะตัวหนึ่ง นะคะอันนี้พี่ก็ขยายให้ดูนะคะว่าในหัวใจเราเนี่ยทำงานหนักตลอดเวลานะคะเซลล์หัวใจเราเนี่ยทำงานหนักตลอดเวลาเลยตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ยังไม่คลอดอ่ะหัวใจเต้นแล้วรู้ไหมคะถ้าใครเป็นแม่เป็นอัลตราซาวด์เสียงหัวใจลูกจะดังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับมันเป็นความมหัศจรรย์มากก็คือหัวใจเราเนี่ย เซลล์ทำงานหนักยีนก็ทำงานหนักค่ะสั่งการให้เต้นตลอดเวลาแล้วก็เหล่าเส้นเลือดทั้งหมดเนี่ยที่รองรับการเต้นของหัวใจที่จะสูบฉีดเลือดนะคะพวกนี้ก็คือทำงานหนักทั้งหมดเลยนะคะงั้นทำงานเยอะก็เสื่อมง่ายนะคะงั้นตัว Y-Span ก็จะมาช่วยซ่อมแล้วก็ reset นะคะการทำงานเหล่านี้นะคะ นั้นหลายๆคนพอยีนเสื่อมเราจะเห็นว่าหลอดเลือดเนี่ยที่มันเคยแบบว่าแข็งแรงนะคะตัวหลอดเลือดที่เคยแข็งแรงมันก็เริ่มความยืดหยุ่นลดลงเราก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงถูกไหมคะนี่และยังไม่พอยังมีไขมันมี plaque มาเกาะนะคะไขมัน plaque ที่มาเกาะก็ทำให้มันเกิดการอุดตันได้ง่ายและถ้าเกิดเรามีลิ่มเลือดลิ่มเลือดคืออะไรเคยไปกระแทกอะไรแล้วเกิดช้ำๆฟกช้ำไหมคะอันนั้นแหละคือลิ่มเลือดปกติร่างกายเราเนี่ยถ้าเราทาน LifePak ไว้จะไม่เกิด homocysteine คือลิ่มเลือดนะคะงั้นเราต้องทาน LifePak คู่ไปด้วยนะคะป้องกันลิ่มเลือด แล้วก็นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันกำลังจะย้อนขบวนการกลับไปอย่างนี้ได้ นะคะ Y-Span ก็คือ plaque นี่ก็จะแบบหลุดไปง่ายนะคะหลอดเลือดที่จะกลับมาอ่อนเยาว์กลับไปแบบเนี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่ Y-Span กำลังจะซ่อมให้เรานะคะและอีกโรคหนึ่งนะคะสมองเป็นส่วนที่สำคัญไหมคะ สำคัญมากๆนะคะสิ่งที่ใน Y-Span ทำได้และยังไม่มียี่ห้อไหนทำได้ก็คือการส่งสารอาหารไปที่ยีนสมองโดยผ่าน blood-brain barrier ได้นะคะคราวที่แล้วพี่เคยพูดว่า blood-brain barrier คือเยื่อหุ้มสมองตอนนี้พอคน หกเจ็ดสิบ นะคะในโรงพยาบาลและอนาคตคนแก่มากขึ้นไหม แต่เป็นคนแก่ที่หลงลืมมากขึ้นยิ่งเป็นภาระลูกหลานเขาไหมคะ เป็นมากมายนี่คืออ่าเขาเรียกว่า ทางการแพทย์ถือว่าเป็นภาระที่หนักเพราะว่ากลุ่มโรคเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่อายุสั้นเขาก็อยู่ไปนานๆแต่ว่าอุ้ยโทษโทษ กลับกลับกลับไป ค่ะก็คือว่าเขาบอกว่าสมองปกติจะเป็นอย่างนี้ที่ทำงานดีส่วนนี้ค่ะที่สำคัญนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพอยีนเราทำงานไม่เต็มที่หรือได้รับสารอาหารไม่เต็มที่เนี่ยเซลล์ยีนมันก็ทำงานไม่ดีเซลล์มันก็คือจะเริ่มลดลงนะคะแต่ส่วนที่เห็นได้ชัดคือก็คือส่วนของความจดจำมันจะลดลงนะถ้าเกิดเราเริ่มเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะอนาคตก็เป็นโรคสมองฝ่อตาม งั้นใครที่กลัวและใครที่กลัวไม่ให้พ่อแม่เราอยากเป็นนะคะทั้งตัวเราและพ่อแม่คนที่เรารักต้องทาน Y-Span เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้สมองเนี่ยค่ะฝ่อลงหรือเสื่อมลงนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะสมองที่ดีก็อยากเป็นแบบนี้ถูกไหมคะประสิทธิภาพการทำงานการสื่อสารการคิดการอะไรรับรู้ปฏิภาณไหวพริบก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะพี่แชร์หนึ่งคือบริษัทให้พี่ทาน Y-Span เป็น อ่าเขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะเห็นชัดเลยนะคะว่าสมองเราเนี่ยมีความคิดความจดจำปฏิภาณไหวพริบเนี่ยดีกว่าเดิมนะคะอันนี้ที่เห็นชัดด้วย นะคะงั้น Y-Span ก็คือส่วนที่ผ่าน blood-brain barrier ได้ อันนี้ก็คือที่พูดมาตอนต้นก็คือเซลล์เราเนี่ยค่ะและเนี่ยคือนิวเคลียสที่ข้างในมี ดี เอ็น เอ นะคะเผื่อคนใหม่อธิบายนิดนึงก็คือใน ดี เอ็น เอ ก็จะมี อ่าในนิวเคลียสก็จะมีแท่งโครโมโซมก็คือแท่งที่สาย ดี เอ็น เอ เนี่ยหดสั้นหดให้เล็กที่สุดเขาจะเรียกว่าโครโมโซมนะคะแล้วเวลาคลายออกมาเป็นเกลียวเนี่ยมาจากพ่อเส้นหนึ่งแม่เส้นหนึ่งนี่คือสาย ดี เอ็น เอ ในช่วงการทำงานที่สั่งงานได้เราเรียกว่ายีน นะคะอาจจะเป็นยีนผลิตอินซูลินก็ได้ถูกไหมคะอย่างแม่พี่ทาน Y R square มาระยะหนึ่งตอนนี้ยีนที่ตับอ่อนก็กลับมาสร้างอินซูลินตอนนี้แม่ก็ หายจากเบาหวานนะคะไม่ต้องทานยานะคะก็มีอีกหลายๆคนนะคะ ค่ะแล้วแต่สิ่งที่พี่บอกว่าทุกวันนี้นะคะนอกจากเราไม่ให้อาหารยีนเราแล้วเนี่ยยีนเรายังถูกทำร้ายจากสิ่งเหล่านี้คุณว่าจริงไหม จริงๆแล้วเนี่ยตัวร้ายกาจคือพวกเนี่ยอย่างเงี้ยถูกทำร้ายเป็นล้านล้านครั้งต่อวัน แต่ยีนเราก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้แต่มันจะมียีนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะเป็นยีนที่ ดูแลการไม่ให้เซลล์ผิดปกติไปจนถึงขั้นเป็นมะเร็งเดี๋ยวนี้คุณว่าโรคมะเร็งเยอะไหมคะ เยอะมากก็เพราะว่าเราบกพร่องการที่จะซ่อมแซมยีนดูแลยีนกลุ่มนี้นะคะ ค่ะนี่เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ เราถูกทำลายเยอะมากจากออกซิเดชันที่ดูจากรูปไปแล้วนะคะ inflame การ อักเสบต่างๆหรือมีทานน้ำตาลเยอะไปนะคะ อ่าแล้วก็ก่อนจะมารูปนี้ก็คือเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคือยีนปกติแล้วเนี่ยมันจะมี tumor suppressor ยีนเป็นยีนที่ทำงานหนักเป็นยีนทหารที่คอยตรวจตาว่ายีนที่ถูกทำร้ายเนี่ยมีการซ่อมตัวเองได้ไหม ถ้าถ้าซ่อมไม่ได้ยีนมันก็จะกลายเป็นแบ่งตัวอาจจะกลายเป็นมะเร็งเนื้องอกและมะเร็งต่อไปแต่ยีน tumor suppressor เนี่ยเขาจะดูแลแล้วก็ไม่ให้ยีนที่ผิดปกติน่ะเกิดเซลล์ที่ผิดปกติหรือเป็นมะเร็งเนี่ยให้เกิดการสั่งฆ่าตัวตายแต่ถ้ายีน tumor suppressor ของเราไม่แข็งแรงนะคะก็มันจะปล่อยให้เกิดอย่างนี้ดังนั้นเราจะพบว่ามะเร็งระยะหลังๆไม่ใช่พันธุกรรมแต่เกิดจาก tumor suppressor ยีนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญตะกี้ที่พูดบอกว่า มนุษย์ไม่อยากแก่ นะคะไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยแล้วอยากมีชีวิตที่ยืนยาวไหมคะ แน่นอนนะคะมนุษย์อยากมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะตั้งแต่สมัยฮ่องเต้แล้วถูกไหมคะที่หมื่นหมื่นปีนะคะจริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยถูกกำหนดไว้อายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีได้ นะคะสิ่งที่บอกก็คือว่าปลายนะคะตรงตรงปลายของ โครโมโซมเนี่ยทุกครั้งที่เขามีการแบ่งตัวเนี่ยมันจะหดสั้นลง ทุกครั้งที่สั่งการให้ผลิตน้ำตาผลิตน้ำลายผลิตอินซูลินผลิตฮอร์โมนผลิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาทำงานในเซลล์เนี่ยมันจะหดสั้นลงนะคะนี้สิ่งที่สำคัญก็คือตรงปลายที่เรียกว่าทีโลเมียร์เนี่ย เขาต้องการสารอาหารเช่นกันและใน Y-Span ก็มีสารนะคะ resveratrol ซึ่งเป็นตัวที่ทางการแพทย์ตอนนี้มี paper ตีพิมพ์เยอะแยะเลยว่าช่วยที่จะ protect ในส่วนของทีโลเมียร์และของเราก็เข้าไปในระดับยีนนะคะ Y-Span นะคะซึ่งสิ่งที่บอกเนี่ยคือพี่พูดสรุปมาหมดแล้วนะคะ ค่ะมันก็เหลืออย่างเดียวอะค่ะเราต้องไปบอกกับทุกๆคนว่าวันนี้คุณจะเลือกโอกาสนะคะที่จะให้อาหารยีนที่ไปดูแลการซ่อมแซมยีนของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าและเรายังดูแข็งแรงอ่อนเยาว์นะคะหรือเราจะเลือกปล่อยไปไม่ต้องสนใจยีนนะคะยีนไม่ใช่เรื่องของฉัน มีซึ่งหลายคนอาจจะพูดนะคะพี่ไม่เคยเจอเพื่อนยีนไม่ใช่เรื่องของฉันเพราะเพื่อนพี่จบบัญชีนะคะพี่ก็เลยยีนไม่ใช่เรื่องของฉันแต่สุดท้ายคุณก็ปล่อยให้ยีนคุณเสื่อมไม่สามารถซ่อมแซมดูแลส่วนที่สึกหรอได้คุณก็ป่วยแล้วก็ต้องรับประทานยาไปตลอดนะคะเข้าออกโรงพยาบาลและมีคุณภาพชีวิตที่แย่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็อันนี้พี่เอาหน้าพี่มาให้ดูว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะพี่ก็มีความรู้สึกว่าหน้าพี่เนี่ยดูลื่นขึ้นนะคะทาแป้งได้ดีขึ้นดูผ่องใสขึ้นนะคะแล้ว อดนอนอึดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยพี่ก็นอนตีสองกว่า นะคะเพราะว่าแม่ท้องเสียค่ะแม่ไปโรงพยาบาลตอนแรกนึกว่าจะแอดมิดหมอบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเอากลับพี่ก็ต้องพาคุณแม่กลับนะคะแต่สิ่งที่ดูก็คือเราไม่รู้สึกง่วงนอนไม่รู้สึกเพลียคือตอนนี้ตั้งแต่เราทานอา Y-Span มานะคะคือพี่ก็ทานตัวฟาร์มาเน็กตัวอื่นๆของบริษัทอยู่ได้นะคะแต่สิ่งที่เห็นคืออึดขึ้นนะคะเรารู้สึกว่านอนดึกตื่นเช้าทำงานเจ็ดวันแต่เราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเพลียสมองเรายังจดจำประสิทธิภาพทุกอย่างโอเคดีขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกเลยนะคะว่า Y-Span เป็นอะไรที่ทุกคนพลาดไม่ได้นะคะ ก็ ค่ะพี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ